สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับ มาคุยกันเรื่องพระขุนแผน เรื่องเก่าเล่าใหม่เล่าเก่าในขวดใหม่วันนี้เรามาลงลึกกันนิดนึงเพราะหลายคนเนี่ยเข้ามาหาคุณแดงแล้วก็เช่าขุนแผนแล้วก็บอกว่าคุณแดงเนี่ยเป็นเจ้าแม่ขุนแผนแล้วก็ขายขุนแผนเยอะที่สุดไม่ว่าจะรุ่นไหนนะเปิดออกมาเนี่ยคุณแดงนะมียอดจองมากที่สุดคนเดียวตอนนี้ฮะ นะไม่ไม่รู้ว่ารุ่นไหนเปิดออกมาเนี่ย บางรุ่นยอดจองของคุณแดงในต่างประเทศเป็นพันองค์ ในต่างประเทศนะครับจองเข้ามาเป็นพันองค์ อันนี้เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากนะเขาบอกว่าที่อื่นนะจองไม่ค่อยได้แต่ทำไมคุณแดงจองได้อันนี้ผมไม่รู้นะครับแล้วคุณแดงกลายเป็นเจ้าแม่ขุนแผนไปแล้ว ฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย ฉายานี้มาเพราะว่า เขาขายขุนแผนมากที่สุดคนหนึ่ง เล่ากันหน่อยนะครับพระขุนแผนเนี่ยที่ได้รับความนิยมในต่างประเทศ มีในสายพระขุนแผนหลวงปู่ทิม ก็คือพายกุมารแล้วก็มีในสายพระขุนแผนพายกัญญา แล้วก็ขุนแผนนะของสันปะม่วง อันเนี้ยสามขุนแผนเนี่ย กำลังได้รับความนิยมในต่างประเทศอย่างมากมาย ถ้าเป็นสายกุนะหลวงปู่ทิมนะมีการสร้างออกมาคนก็นิยมนะถ้าเป็นสายพายกัญญามีคนสร้างออกมาก็ได้รับความนิยม นะ นี่คือ พระขุนแผนนะผมได้ทำหนังสือที่เกี่ยวกับพระขุนแผนเนี่ยมาทั้งหมดเนี่ยสามเล่ม นะมีเล่มแรกปกแข็งเล่มสองนะครับเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กแต่มีความหนาหน่อยเล่มเล่มสามเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กบางนิดหนึ่งเล่มเล็กลง ทำสามเล่มได้รับความสนใจในต่างประเทศทั้งสามเล่มเลย เล่มสองเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กท่านเชื่อไหมในต่างประเทศเล่นกันเนี่ยซื้อหนังสือหาซื้อหนังสือเนี่ยเล่มละ แปดพัน บาทไม่น่าเชื่อ ในเมืองไทยขายกันอยู่พันสองพันที่นู่น แปดพัน หนังสือนะครับ หาซื้อกันขนาดนั้น ผมถามมี นะมีชาวมาเลเซียซึ่งสนิทกันมาคุยกันเขาบอกว่า คนต่างประเทศอ่านหนังสือไทยไม่ค่อยออก แต่ว่าหนังสือไทยที่เกี่ยวกับพระเครื่องเก็บหมด โดยเฉพาะหนังสือที่เกี่ยวกับพระขุนแผนเก็บหมด ทั้งที่อ่านไม่ออกแต่ดูรูป นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในต่างประเทศครับเกี่ยวกับพระขุนแผน ขนาดพระขุนแผนเนี่ยผมทำออกมานะครับ พิมพ์ออกมานะเป็นพันเหมือนกันเล่มแรกปรากฏว่าเป็นปกแข็งเนี่ยท่านรู้ไหมขนาดผมทำเองยังไม่มีหนังสืออยู่เลย แล้วก็เหมือน เหนือนฟ้าบันดาลอะไรก็ไม่รู้อยู่อยู่นะหาเจออยู่เล่มหนึ่งไปซ่อนอยู่ นะหาเจอนะอยู่เล่มหนึ่งไปซ่อนอยู่ แล้วผมก็เลยจะต้องเอามาพูดคุยอีกครั้งสำหรับแฟนรายการที่ติดตามเรื่องพระขุนแผนนี่ครับเล่มนี้ฮะ พระขุนแผนพายกุมารนะอันนี้เป็นพายกัญญา <laughs> นะ พระขุนแผนพายกุมารหลวงปู่ทิมแต่เล่มนี้เป็นพายกัญญาครับ นี่ครับ นะพายกัญญาเล่มนี้ ท่านเชื่อไหม ผมหาอยู่ตั้งนานหนังสือไม่มีเลยครับเหลือที่ผมแค่เล่มเดียว แล้วท่านรู้ไหมว่าหนังสือเล่มนี้พาผมไปไต้หวันฮะ หนังสือเล่มนี้พาผมไปไต้หวัน แล้วก็ไปนั่งคุยกับ นักสะสมในไต้หวันนะครับ
ก็ดีแล้วกัน
นักสะสมในไต้หวันเขาเอาหนังสือมากางหนังสือเล่มนี้มาเปิดเปิดเปิดแล้วก็บอกอยากได้องค์นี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 ้ช่วยหาให้หน่อยหาไม่ได้หรอกครับ
สู้กัน
นะหาไม่ได้นี่คือพระขุนแผนที่มีกระแสมากที่สุด ในปีห้าแปด ย้อนนิดนึงเพื่อท่านจะได้รู้ข้อมูล ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมบอกอย่างนี้นะครับว่า ผมทำงานหนังสือพิมพ์รายวันข่าวสดขอโทษที่เอ่ยนาม ผมทำเป็นผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ อยู่หน้าพระเครื่องดูแลหน้าพระเครื่อง ทำงานมาทั้งหมดสิบหกปี ปีห้าหกเป็นปีที่ฟ้าผ่า นะผมหลุดวงโคจรของหนังสือพิมพ์ออกมาทำหนังสือพิมพ์เอง ชื่อหนังสือพิมพ์ Kampeenews แต่ก่อนหน้านั้นผมทำหนังสือนิตยสาร เอกคัมภีร์อยู่ด้วย พอมาทำ หนังสือพิมพ์ Kampeenews มีคนติดตาม ผมอยู่ก็ติดตามมาอ่านกัน มีคนลือว่าในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งที่จตุคามดังๆเนี่ย คนที่มีบทบาทในการเขียนเรื่องจตุคาม เยอะมากในหนังสือพิมพ์ก็คืออนุชาทรงศิริก็คือผม ผมเขียนเรื่องของจตุคามในหนังสือพิมพ์รายวันแทบทุกวัน จนโฆษณาทะลักเต็มไปหมด จตุคามดังมากในปี ห้าเก้า นะจตุคามดังมาก ในนะในปีสี่เก้าฮะสี่เก้าต่อห้าศูนย์ นะครับสี่เก้าต่อห้า ศูนย์นะครับนะดังมากเลย ทำไมถึงดังมาก เพราะว่าช่วงนั้นเศรษฐกิจดีแล้วคนก็หาจตุคามกันเยอะมากตอนนั้น แล้วมีคนพูดกันถามกันว่าพระอะไรจะมา หลายคนเล็งไปที่ พระพิฆเนศเพราะว่ามีการสร้างพระพิฆเนศองค์ใหญ่ๆเยอะมากหลายที่ก็คิดว่าพระพิฆเนศเนี่ยจะฮือฮาตามมาจากจตุคามรามเทพปรากฏว่า ไม่ ไปยังไม่ได้ถึงฝั่ง ต่อมาก็เป็นอะไร นะ เป็นพระพรหมซึ่งมีคนคาดการณ์ว่าวัตถุมงคลที่จะมาแทนจตุคามรามเทพก็คือพระพรหม จะมีการสร้างพระพรหมกันเยอะแยะมากมายปรากฏว่าไม่เป็นดังว่า ผมออกมา จากหนังสือพิมพ์รายวัน พอถึงปี ห้าเจ็ด เขามีการสร้างพระขุนแผน พายกัญญา ซึ่งเป็นสำนักสงฆ์เล็กๆในอุบลราชธานี สร้างขุนแผนพายกัญญามาแจกออกมา แต่ว่าไม่มีใครสนใจสักเท่าไหร่ ถามว่าพระสวยไหมสวย เนื้อหามวลสารดีไหมสตอรี่ดีไหมดี แต่ตอนนั้นไม่มีการประชาสัมพันธ์สักเท่าไหร่ ทางผู้เกี่ยวข้องก็เลยติดต่อมาทาง นิตยสารเอกคัมภีร์ซึ่งกำลังก่อเป็น หนังสือพิมพ์ Kampeenews อยู่ติดต่อให้เราทำประชาสัมพันธ์ เราก็ มีโอกาสไปช่วยในการทำประชาสัมพันธ์ให้ มีหลายคนบอกว่าพระขุนแผนพายกัญญา Kampeenews เป็นคนสร้าง ไม่ใช่ ผมบางคนเขาบอกอนุชาทรงศิริเป็นคนสร้างไม่ใช่ คุณแดงเอกคัมภีร์เป็นคนสร้างไม่ใช่ วัดเป็นคนจัดการเองแล้วให้เรามาทำประชาสัมพันธ์ให้ เพราะว่าเขาไม่มีประชาสัมพันธ์ในตอนนั้น เรามาทำประชาสัมพันธ์ให้ แล้วก็อยากจะช่วยเหลือวัดเพราะเห็นเป็นสำนักสงฆ์เล็กๆ ก็เลยนำพระ มาจำหน่ายให้ ที่วัดเขาให้พระมาจำนวนหนึ่ง ตั้งราคาแล้วให้คุณแดงมาช่วยในการจำหน่าย บางเนื้อบอกตรงๆว่าราคา ค่อนข้างสูงถ้าพูดถึง พระใหม่ในขณะนั้น เมื่อคุณแดงนำพระขุนแผนมาแล้ว คุณแดงก็เอาไปกระจายให้เพื่อนพ้องน้องพี่ตามศูนย์พระช่วยกันจำหน่ายเพื่อจะนำเงินกลับไปถวายวัด ผลปรากฏว่า ส่งพระไปให้เขาจำหน่ายไม่มีใครจำหน่ายได้เลยครับ อยู่ๆ คุณแดงจำหน่ายได้คนเดียวฮะ คุณแดงจำหน่ายได้คนเดียว ก็เลยต้องไปเอาพระที่อื่นคืนมาครับ แล้วก็คืนมา จนคุณแดงจำหน่ายหมด เอาเงินไปถวายวัดเรียบร้อย วัดให้มาเพิ่มแล้วก็จำหน่ายแล้วก็หมดอีก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น กลายเป็นพระขุนแผนพายกัญญาที่โด่งดังในช่วงนั้น เราก็เลยอาสาในการจัดพิมพ์หนังสือเล่มนี้ขึ้นมา โดยมีการ เปิดสั่งจองตะกรุด ท่านจะได้หนังสือปรากฏว่าหนังสือหมด เป็นเล่มนี้ แล้วก็เป็นพระ เป็นพระขุนแผนที่ มีราคาเปลี่ยนมือ สูงที่สุดในขณะนั้น เนื้อก้นครก เดิมขายกันที่องค์ละเก้าร้อยบาท โดดมาเป็นหมื่น หมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามในเนื้อก้นครก ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ ในต่างประเทศก็ซื้อขายกันแรง เนื้ออื่นๆมีการขยับ แบบก้าวกระโดดไม่น่าเชื่อ บางเนื้อเป็นแสน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในต่างประเทศในพระขุนแผนพายกัญญา แล้วเกิดอะไรขึ้น กระแสพระขุนแผนพายกัญญา มี มนต์สะกดจิตของนักสะสมชาวต่างประเทศค่อนข้างมาก แต่ด้วยจำนวนพระขุนแผนที่มีน้อย จึงมีหลายคนไปขอมวลสารแล้วมาสร้างรุ่นต่างๆแล้วก็ได้รับความนิยมไม่ว่าจะเป็นของวัดยานนาวาไม่ว่าจะเป็นของวัดแค หรือวัดบางแพรก หรือของวัดทางใต้ ที่สร้าง รุ่นโคตรเศรษฐี นี่คือความเป็นมา ของพระขุนแผน ที่มี เขาเรียกว่าสายพายกัญญา แล้วที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในต่างประเทศขณะนี้ก็คือพระขุนแผน หลวงพ่อจรวัดบุญยฤทธิ์ตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งคุณแดงทำหน้าที่ในการ ให้บูชา จนถึงทุกวันนี้ท่านรู้ไหมพระขุนแผนขยับเมื่อไหร่เป็นต้องมีราคาทันที ขยับเมื่อไหร่คนต้องเช่าทันที เมื่อไม่นานมานี้ วัด ทางเหนือ จัดสร้างพระขุนแผนให้คุณแดงช่วยในการจำหน่ายปรากฏว่ามีการซื้อขายในต่างประเทศ
เฮ็ด
จำนวน
ใส่สี
มาก ราคาก็ขยับแบบก้าวกระโดด จากองค์ละสองร้อยเป็นองค์ละสี่ร้อย หกร้อย แปดร้อยเป็นองค์ละเป็นพัน
ใส่เขียวบ่ดีกว่าเขียวมันแห้ง
นี่คือพระขุนแผน
มีเขียว
เป็นเรื่องที่แปลกมากๆ
บ่ได้ตัด
ระยะหลังจึงมีการเรียกร้องมากมายบอกว่า คุณแดงดูแลรุ่นไหนอยู่ถ้ามีบอกด้วย อยากจะ เช่าบูชา อันนี้ต้องติดตามกันนะครับว่ารุ่นไหนน่าสนใจบ้างสำหรับพระขุนแผน ผมอาจจะพูดไม่ละเอียดนะข้ามบ้าง เพราะว่าเราเคยพูดมาแล้วท่านก็เคยรับรู้แล้วบางคนที่รับรู้อาจจะเบื่อ แต่คนที่ยังไม่ได้รับรู้แล้วงงๆว่าขุนแผนพายกัญญามาอย่างไร ทำไมถึง ได้รับความนิยม มากมาย แล้วก็ในสายของ พายกัญญาเองเนี่ยมีหลายรุ่น ที่ได้รับความนิยม รวมถึง ของหลวงปู่ทิมอันนั้นเป็นอมตะ ยังไงเขาก็เล่นหากันอยู่แล้วนะครับ นะสายหลวงปู่ทิมยังไงเขาก็เล่นหากันอยู่แล้ว นั้นในสายพายกัญญาเองตอนนี้เขาก็เล่นหากันอยู่นะครับ ในต่างประเทศเขารู้จักเป็นอย่างดี นี่คือพระขุนแผนนะครับนี่ ผมให้ดูนะเล่มนี้ที่ทำนะครับนะที่ทำ นะผมให้ดูว่า ทำไมพระขุนแผน ถึง ไปนั่งอยู่ในใจของนักสะสมนะครับทำไมถึงไปนั่งอยู่ในใจของนักสะสม ภาพนี้เป็นภาพแรก เป็นภาพแรกนะครับที่ ผมได้มีโอกาสเข้าไปที่เสนาสนะวัดป่าเจ้าสัวครับ ตอนนั้นนะวัดป่าเจ้าสัวยังไม่มีคนรู้จักเลย นะนี่ผมเข้าไปครั้งแรกแล้วก็ไปพูดคุยว่าจะมีการช่วยเหลือในด้านการประชาสัมพันธ์ สิ่งที่แปลกประหลาดอย่างหนึ่งนะครับว่า ท่านรู้ไหม ซื้อขายกันเป็นแสน ซื้อขายกันเป็นแสนอันนี้เรื่องจริง เนื้อนี้เนี่ย มีนักธุรกิจตอนนั้นนะครับในปีนั้น ปีนั้นขายอยู่องค์ละ สี่พัน กว่าบาท มีนักธุรกิจ ที่ทางภาคใต้ มาเช่าไปผมไม่แน่ใจว่าสององค์หรือสามองค์ มาจากทางใต้เลย มาเช่าไป พอเช่าเสร็จเนี่ยพูดยังไงรู้เปล่า บอกว่า แม่นิดเขาพูดอย่างนั้นนะครับเขาบอกแม่นิดพอเขาได้พระไปเขาบอกแม่นิดไปช่วยกันทำมาค้าขาย ติดต่อชาวต่างประเทศ ให้เข้ามา เที่ยวแล้วก็มาใช้จ่าย มาเช่า รีสอร์ทถ้าแม่นิดไม่เก่งจริง ว่ายน้ำแน่เขาบอกอย่างนั้นฮะ ผมถามเขาว่าว่ายน้ำเนี่ยยังไงถึงว่ายน้ำไม่ไม่มีอะไรมากมายก็คือนะทิ้งไปในแม่น้ำเลยทิ้งไปในทะเลเลยเขาบอกว่ายน้ำแน่ทิ้งในทะเลเลย แต่ท่านเชื่อไหมว่าจากวันนั้นถึงวันนี้เขายังไม่ได้กลับมาเลยนะครับ แล้วถ้าเขาทิ้งไปในสามองค์น่าเสียดายมากแต่ตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่า เขาคงจะนะคงจะมีคำตอบไปแล้วนะฮะ เขาคงจะมีคำตอบไปแล้วนะครับนะฮะ นี่คือ นะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ นะฮะ ผมเล่าให้ฟังแบบข้ามๆบ้างนะครับนะไม่ได้ลงรายละเอียดกันเยอะ นะครับไม่ได้ลงรายละเอียดกันเยอะนะครับนะให้ ให้ฟังให้ดูนะครับนี่ แล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับตอนนี้ หาไม่ได้แล้วนะครับ คือรุ่นนี้เนี่ยเขามีความพิเศษก็คือมีแบงค์ นะมีแบงค์นะครับหลวงปู่สวงในการที่น้าใส่ นะนี่ คือพายกัญญาเนี่ย มีหลายคนบอกว่า ทำไมผมไม่ค่อยพูดถึงพายกัญญา ระยะหลัง ผมบอกว่าผมไม่พูดถึงเนี่ยเพราะว่า พายกัญญาเป็นพระ ต้องบอกว่าเป็นพระในฝันไปแล้ว คล้ายๆกับนะคล้ายๆกับพระ พระขุนแผนของหลวงปู่ทิมไปแล้ว ถ้าเราพูดแล้วคนอยากได้ เขาจะต้องไปเสียเงินเสียทองกันมากมายแล้วเขาอาจจะต้องไปเสียเวลาหาทั้งที่ พุทธคุณขององค์พระในสายเนี่ยใช้ได้เหมือนกันฮะ นอกจากที่คุณจะมีกำลัง มีกำลังพอที่จะไปหา เพิ่มเติมเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าไอ้เรื่องการมาพูดถึงให้ท่านอยากจะได้กันเนี่ยนะผม เลยไม่ค่อยได้เน้นนะฮะ ไม่ค่อยได้เน้นเพราะว่ากลัวว่าท่านอยากจะได้แล้วจะต้องไปหาในราคาแพงๆ นะครับมาไว้ทั้งที่รุ่นหลังๆเองเนี่ยนะก็มีนะมีที่ นะราคาพอจับต้องได้นะครับพอจับต้องได้ นะมาดู สิ่งที่นะสิ่งที่ผมเขียนนะครับในหนังสือเล่มนี้ นะ นี่ นะผมเขียนไว้ด้านหลังในหนังสือเล่มนี้นะครับลองมาดูตอนนั้นนะฮะปีนั้นที่ผมเขียนนะครับ ปีนั้นที่ผมเขียน เป็น กิตติกรรมประกาศนะครับ หนังสือพระขุนแผนพายกัญญาเท่ากับเป็นการบันทึกช่วยจำว่าครั้งหนึ่งได้มีวัตถุมงคลพระขุนแผนถูกสร้างขึ้นจากสำนักปฏิบัติธรรมในหมู่บ้านเล็กๆภายในเมืองดอกบัวจังหวัดอุบลราชธานี ด้วยความตั้งใจของพระครูนะพระวัดป่ารูปหนึ่งสร้างขึ้น เพื่อแจกเป็นขวัญกำลังใจเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจของชาวบ้านและคณะศรัทธา จนมีประสบการณ์เล่าขานปากต่อปากถึงพุทธคุณมีครบทุกด้าน ทั้งเมตตามหานิยมโชคลาภค้าขายร่ำรวย และแคล้วคลาดปลอดภัย กลายเป็นต้นแบบปรากฏการณ์พระขุนแผนฟีเวอร์ขึ้น หนังสือพระขุนแผนพายกัญญาทางกองบรรณาธิการสำนักพิมพ์หนังสือพิมพ์ Kampeenews ได้รับอนุญาตจากพระครูวัดป่ายาคูจุนเสนาสนะวัดป่าเจ้าสัวจังหวัดอุบลราชธานี ให้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นมาตรฐานในการเล่นหาพระขุนแผนพรายกัญญา ซึ่งเป็นพระยอดนิยมในหมู่นักสะสมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่นับวันจะมีสนนราคาเล่นหาสูงขึ้นเรื่อยๆ หนังสือเล่มนี้น่าจะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับนักสะสมเพราะได้รวบรวมภาพพระขุนแผนพรายกัญญาองค์แท้ ส่วนหนึ่งสู่สายตาผู้ที่ชื่นชอบและมีการนำเสนอข้อมูลเท่าที่จำเป็นที่ถูกต้อง ซึ่งไม่ได้ลงลึกมากนักและไม่เน้นอธิบายรายละเอียดการชี้ตำหนิเนื่องจากเกรงกลัวเรื่องการทำปลอมขึ้นมาใหม่ เพราะอาจจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีต่อนักสะสมรุ่นหลัง สำหรับภาพที่นำมาใช้ประกอบในหนังสือเล่มนี้อาจมีไม่ครบทุกเนื้อเนื่องจากพระขุนแผนพรายกัญญาได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแจกฟรีไม่ได้จำหน่ายตั้งแต่แรกทางเสนาสนะวัดป่าเจ้าสัวแจกจ่ายออกไปขณะนี้ได้กระจายไปทั่วประเทศภาพที่นำมาลงประกอบส่วนใหญ่มาจากผู้ที่ครอบครองไว้ส่งมายังสำนักพิมพ์ ภาพพระทั้งหมดจึงไม่ใช่สมบัติของผู้หนึ่งผู้ใด กองบรรณาธิการสำนักพิมพ์ หนังสือพิมพ์ Kampeenews หนังสือเล่มนี้นะครับกองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ Kampeenews เรียบเรียงพิมพ์ครั้งแรกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวนการพิมพ์เนี่ยไม่มากฮะ สองพัน เล่ม ราคาตอนนั้นที่จำหน่ายอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะอันนี้คือข้อมูลของหนังสือเล่มนี้ครับนะหนังสือเล่มนี้ถ้าใครสนใจในเรื่องของพระขุนแผน นะ ท่านก็นะติดตามนะติดตามกับคุณแดงเอกคัมภีร์ได้ ตอนนี้นะครับผมบอกแล้วนะครับพระขุนแผนที่น่าเก็บ นะน่าเก็บน่าหา ในเร็วๆนี้ นะมีข่าวดีนะครับสำหรับพระขุนแผนที่กำลังจะอุบัติขึ้นใหม่ นะรอคอยครับไม่รู้ว่ารุ่นไหนอย่างไรที่ไหนเมื่อไหร่คอยติดตามเอาแล้วครับเรื่องพระขุนแผนก็ว่ากันไปนะครับถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดนะลึกๆอะไรยังไงเนี่ยนะครับนะผมนะเล่ากี่ครั้งเหมือนเดิมนะผมเล่าใหม่นะก็ตื่นเต้นกันใหม่ได้นะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเอาเป็นว่าเอาเท่านี้ก่อนนะสำหรับความนิยมพระขุนแผนในต่างประเทศ แล้วก็ในประเทศไทย ด้วยว่าต่างประเทศเนี่ยเขารู้จัก เขาถึงเช่าหาและสะสม ไม่ว่าจะรุ่นไหนนะขอให้ผ่าน คุณแดงเอกคัมภีร์นี่แหละครับ